เราจะไปเกาะนั้นแหละ
เกาะไหน
ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นนะ
เหรอ
เออ
เกาะสีชัง
ใช่
อะไรนะเอาอะไรไป อันนี้อะไร เราจะได้เห็นเกาะอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเราก็จะไปเลย
เอออันนี้คือเกาะลอยลูก อ๋อ
ไม่เอาชูชีพเหรอวะ ว่ายน้ำเป็นเหรอ ถึงแล้วเกาะสีชัง ก็เคยมารอบหนึ่งนะ
เราก็จองที่พักไว้แล้วเราจะมานอนสีชังกันคืนหนึ่งคืนนี้ เดี๋ยวรอก่อนของเยอะมาก
นั่นนั่นเกาะสีชัง
ใช่เอาเราเดินไปตรงนู้นลูกเดินออกไปก่อน
ถ้าไปอยู่ตรงนั้น
ไป
ติดต่อได้มีที่เดียวจ้าช่องมอไซค์ มอไซค์เช่าป่ะครับ โอ้แหว
โอ้โหจะเป็นลม
วันนี้คนเยอะมากเลยเนอะไม่น่าเชื่อว่าคนจะเยอะอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
คนเยอะเกิน
เออ อนุญาตนะครับอ่ะลุกขึ้นไป ไปแล้ว โอ้โห โหวันธรรมดาคนเยอะเหมือนกันนะพี่
วันแรกเลยครับวันนี้
รอ
ที่คนเยอะใช่ครับ อันนี้แค่ทางธรรมดาพี่ มันก็จะเป็นไล่ระดับขึ้นไปเอง ค่อยๆไล่ระดับ เพราะว่ารีสอร์ทเราจะเด่นเรื่องวิวครับ
ครับ
โอ้วิวสวยอ่ะ
โอ้โหถึงแล้วนี่ที่พักเรา โอ้โหถึงแล้วครับดูวิว
กระเป๋าลงด้วยค่ะ
กระเป๋าลงด้วยครับ ถึงแล้วที่พักเดี๋ยวเราฝากกระเป๋ากันไว้ก่อนแล้วเราจะไปแว้นกัน
มีน้ำมันปะ
น่าจะมีมั้ง มีอยู่ครึ่งถังเดี๋ยวเติมเอา เช่ามอไซค์ออกมาแล้วนี่ เป็นไงมั่งสนุกไหม
สนุก
เออ เดี๋ยวหาข้าวกินกันก่อนยังไม่กินข้าวเลย นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมมีอะไรมั่งเตอร์
ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่รอยพระพุทธบาท อ่าน จุดชมวิวทะเลแหวก
เออทะเลแหวกสุดหาดมั้ง
อันนั้นเกาะขามใหญ่
ตอนนี้จะไปแหลมงูกันครับ ไปเราเดินทางไปแหลมงูกันเตอร์บอกจะไปดูทะเลแหวกก่อนนะที่แรกของเราวันนี้
ใช่
ไปค่ะ
รู้
โอ้สวย เป็นไงมั่ง
ขี่มอไซค์ฟ้าขี่มอไซค์ใช่ไหม
เออ
ฟ้าขับมอไซค์อยู่ใช่ไหมก็เจ็บตูดมากเพราะเต้นั่งอยู่ตลอดเวลาแล้วมันเจ็บตูด
<laughs> เหรอ
ใช่ สงสัยมาตอนเย็น
อืม
โอ้ยอะไรอ่ะ
เพิ่งมาทั้งวันปะกะลอก ว้าว สีเหลือง
โอ้
ฟ้าขมุกขมัวนิดหน่อยแต่ก็มีแดดแหละ อืมนี่ไงทะเลแหวกเห็นหรือยัง
เกาะอะไรเกาะยะ
ไม่รู้เกาะอะไรไม่รู้เดินไปฝั่งนู้นไง
เกาะล้าง
เออเกาะล้างอ่ะเดินไปดูป่ะ
เป็นเกาะล้างที่ไม่ไปดิ น่าจะตั้งชื่อว่าเกาะล้างแต่มีคนไป
เกาะล้างมีคนไปมันจะล้างได้ไง
ก็มันไม่มีบ้านคนนี่
เออ
เห็นบ้านคนปะ
ไม่เห็น
ปลาหอยเต็มเลย เฮ้ย
เออหอยนางรมด้วย
เขาสร้างหิน
นี่หอยเม่น แล้วก็หอยนางรมนั้นเลยตรงเนี้ยหอยนางรม นี่เรากำลังจะเดินข้ามไปแล้วทะเลแหวกของเรา
แล้วเขาจะ
เตอร์ก็กลัวมาก
ปลาแกล้งเกิด
<laughs>
อย่าแกล้งเกิด
แกล้งใครจะไปแกล้งหนู โอ้ถึงแล้ว ข้ามมาถึงเกาะแล้วไปดูพี่เขาหาอะไรกันดีกว่าเธอ
ป้าเขาไม่อยากไปอะ
จะถึงแล้วนี่นี่ถึงเกาะกลัวอะไรล่ะ
กลัว กลัวหอยเม่น
ไม่มีแล้วอยู่ในน้ำ ถ้ามีก็มองเห็นนี่ ดูให้พี่หาอะไรได้มั้งเนี่ย
หาหอยแน่เลย
ไม่รู้
ถ้าหอยมัน
อ๋อหอยนางรมจริงด้วย
นั่นไง
เขาเรียกหอยกระปุก
หอยกระปุก อ๋อ
คล้ายๆหอยลายอะ
คล้ายๆหอยลายครับ หอยกระปุก
ข้างหน้าตรงนั้นก็มีเกาะอีกนะ
ไหน หมดแล้ว เดินหาหอยกันไหม นั่นเนี่ยไปถือนี่ไปแล้วหาได้เลย
เฮ้ยยาป๊าป๊า
ได้แล้วหอย
ยา
โอ้ยหอยเม่นนั่นเลย
ทำไมแถวนี้มีหอยเม่นเยอะจัง
แสดงว่ามีอาหารดีสิ นี่ไงเตอร์นี่ไง ที่ป้าบอก
เฮ้ยอยู่ไหน
นี่ไง <laughs> อยู่ตั้งไกลกลัวอะไรมัน
อย่าจับ
แต่ว่ามันตายปะแต่มันสวยมากเลยนะ
ยัง ป้าป้าจับหอยเม่นมาแต่ป้าไม่ลง
เออ
มันมันอยู่ที่แบบว่าที่ไม่มีน้ำอ่ะ
โอ้ยนั่งพักก่อน เดี๋ยวให้ดูในกระเป๋ามีอะไร กระเป๋า วิเศษโดเรมอนทาดานทาดาน ค่อยๆขึ้นมาครับ
นี่กำลังกลัวเอว
เดี๋ยวเราได้กลับบ้านเล่นยาวๆ อยู่ไปก่อนรู้เราไม่ได้เห็นบ้านเราไม่มีวิว วิวสวย
เห็นน้ำทะเลกี่สี
ลมก็เย็นเนี่ยกลิ่นทะเล
สองสี
เนี่ยกลิ่นทะเล อ่าเค็มมาก
ตอนนี้จะบ่ายสองแล้วเรายังไม่เข้าที่พักกันเลย ขับมอไซค์เรื่อยๆเฉยๆมาถึงตรงจุดเนี้ยเลยแหลมงูมาหน่อยเขาเรียกว่าท่าท่าอะไรนะยายเลยนะ
ยายพิมพ์
เออท่ายายทิม
อยากเข้าที่พักแล้ว
ไปลูกเดี๋ยวไปหมามาเดินไปดูแป๊บนึง
เตอไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แป๊บ
กลับมาถึงห้องพักแล้วครับ ได้เหนื่อยกันหนึ่งเหนื่อย นี่ห้องพักเราวันนี้ มีไดร์เป่าผมมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยมีอะไรบ้างมา
อ่าสบู่ไงพวกสบู่หมวก
นี่ห้องเราโอเคเลยแล้วก็ที่สำคัญมีมีน้องเฝ้าอยู่หนึ่งตัวใช่ไหม น้องเฝ้าอยู่หนึ่งตัวเฝ้าบ้านให้ด้วยนะ ห้าโมง แวะออกมาที่นี่เลยหาดถ้ำพัง
เออใช่
อันนี้ก็ทำดีนะ
ฟ้าจะเล่นไหมล่ะ
ฟ้าพาหนูเล่นไงถ้าหนูเล่นฟ้ารอ เหรอ
ไม่เล่น
ไม่เล่นเหรอทำไมอ่ะ ไม่ลองเอาเท้าแช่ๆหน่อยไหม
ไม่เอา What the hell?
คลื่นแรงวอเตอร์กลัว ไม่เป็นไรกลัวก็ไม่เป็นไรเล่นทรายดีกว่า ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ
ข้างล่างน่าจะมีน้ำนะ
ป้าพาวอเตอร์ไปเล่นน้ำแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนู้น อุ้ย น้ำแรง รอตอนเช้าดีกว่าตอนเช้าจะนิ่งๆหน่อยตอนนี้จะแรงๆหน่อยเนาะ พระอาทิตย์จะตกให้เราดูหรือเปล่าวันนี้ เรานั่งรอดูอยู่นะตอนนี้ก็อีก อีกห้านาทีจะหกโมงแล้ว ป้ากับวอเตอร์เล่นกันอยู่แล้วก็มีเด็กมาเล่นด้วยอีกสองสามคนเนาะ ก็เป็นหัวหน้าแก๊งเด็กกันไปเลยทีเดียว เนี่ยคนสนุกก็จะมีอยู่หนึ่งคน ทวน วอเตอร์ไม่เลิก
เดี๋ยวหนูไปนะ เดี๋ยวหนูไปถู
เลิกแล้วเลิกแล้วไป เดินทางกันต่อ เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันดีกว่า
ตอนแรกไม่กล้าตอนนี้สนุก
ส สนุก เอาไป
พรุ่งนี้มาอีกได้ปะ ก็จะให้ที่นี่เป็น ห้าล้าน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 เต็มสิบ
ลูกสมุนก็ยังหลงเลยลูกสมุน
เห็นได้ชัดมากด้วยใช่ไหม
ชัดมากเลย
เฮ้สวัสดีแกจะไม่กัดฉันใช่ไหม
ตัวอะไรเตอร์
อีกไม่นานมันจะเป็นแบบนี้กัดตึง
ตัวใหญ่มากเลย เออไม่กัดหรอกลูก ถ้ามันกระโดดมาไปจะจับมันไปเล่นเลย
อะไร
ตลกตลกแก มา เห็นยัง
เห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วป่า
ตัวใหญ่มากเลยอะ มันมองป้าดิ สวัสดี สวัสดี
ไหนมันมองเตอร์ มองโกเลียเตอร์
มันมองเอาไม่ปิดม่านด้วย
แล้วป้าเอาของอะไรออกปะ
เอาเอา
กุญแจรถก็ไม่เอาออก
ไป
มาก็
เดี๋ยวจะพาน้องวอเตอร์ไปส่องหาปลาหมึกกันครับเดี๋ยวเอาไฟก่อนนี่เรามีไฟมาด้วย ไฟส่องหมึก <laughs> ไป
ตู้ตักมา
เออ เห็นปะ
เห็นแล้ว
หุย ตัวใสมากเลยอ่ะ
ลองจับจับมันดิสีมันจะขยับขยับขอจับหน่อยนะ
จับได้ไหมคะ
เออ
ได้ครับ
เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย
กระดูกกระดูกกระดูกเนี่ยมันจะพ่นหมึกมันพ่นหมึก
มันพ่นหมึกต่อ เตอร์กลัว ไม่กล้าจับ
กลัวอะไร
แหม
เหยื่อเป็นเหยื่อล่อคือปลา
เออ เรียกว่าโย
บอกไข่ต้มกูได้ไข่ออนเซ็น
ใส่มาม่าเลยเหรอ
ไข่มาม่าเลยครับ
โอ้นี่แน่นอน
ทำแบบนี้เลย
เออ
ชอบเตอร์
ชอบเลยอาเตอร์ดูพี่กินหมึกสดสด สุดมากไปแล้วไปแล้วเอาแล้ว
มันเอามันพ่นหมึกพุ่งน้ำดำหมดเลย
ก็เป็นมาม่าน้ำดำไง
หวานนะผมตาม สวยนะคะ สูดดิ อร่อยอะ
อือหือ
อร่อยก็เหมือนหมึกธรรมดา
อยากตกแต่
ตอนนี้เรามาตกหมึกอยู่ที่เกาะสีชังค่ะ
ลังกับ
วอเตอร์โดยมีวอเตอร์เป็นกำลังใจ
ปลาตก
ปาสู้
นี่มีตัว
ไหน
ก็เมื่อกี้มันดึงๆด้วยนะ แต่มันเหมือนไม่กล้ากินอ่ะ
ดึงดึงด้วยนะ เอ๊ะ เป็นยังไงบ้าง อ๋อใช้สมาธิใช้สมาธิ
รู้สึกตุ๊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 กแล้ว
เขาใช้สมาธิอยู่
อุ้ยใช่ป่ะนี่ไงตามมาแล้วโห
ลงไปใหม่สิป้า
เอาใหม่เอาใหม่มันตามมาจริงด้วยต้องขยับเร็วๆเหรอ เมื่อกี้มันขึ้นมาถึงนี่ลอยมือหูบนเลย
ยังไม่ได้นะคะเขายังตกอยู่ต่อไปเขาก็ไม่ได้ เราก็หนาวเราก็มานั่งรอด้วยความหนาวเหน็บและเราก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ที่ไปเล่นทะเลมา จะเอ๋ ต้องมีความพยายามอย่างต่อเนื่องนะคะ สักวันอาจจะได้
เฮ้ย
มาแล้ว
นี่ หมึก
เต็งสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะ
ใช่
อืมหมึกเขาสีใส
อืม
อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ปาดูรูปก่อนนะ
โหทำไมมันเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีดำแล้ว
อ่ะมันก็มันก็พยายามทำเรียนแบบสีที่มันเห็นอยู่ไงลูกมันเห็นตัวป้าสีดำมันก็เลยเปลี่ยนสีเป็นสีดำบ้าง
เป็นไงอะลูก <laughs> ใช่เหรอ
น่าจะใช่
อ๋อ
โอเคจับมือกันหน่อย
จับมือกันหน่อยนะ วันนี้เป็นยังไงบ้างประสบการณ์
ดี
หนูชอบอะไรที่สุด
ไม่รู้ลืม
แล้วป่านนี้เตอร์ว่าหมาจะกลับไปยัง
ไม่รู้แต่มันนอนอยู่แบบนั้นแสดงว่ามันจะนอนถึงเช้าแน่
อ๋อเหรอ
ใช่
ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มจะครึ่งละ
ยังไม่กลับเลย
ยังไม่กลับเลย เพราะว่าใครง่วง
ไม่
เพราะว่าใครง่วงนอนอ้าย
ไม่กวงแต่ไม่กวง
ใครง่วงนอน
แต่ไม่ง่วง
อืม อุ้ย
ไม่ให้
รอป๊าก่อนแล้วเดี๋ยวกลับห้องกันเนาะ
แล้วเบียร์
กี่ขวดครับวันนี้
ขวดเดียวพอ
แอลกอฮอล์
กินไปหลายฟองแล้วพอ
โอเคไปไปกลับกลับแล้วม้าอยากอาบน้ำแล้วม้าหนาวมากเลยตอนนี้ไป
แอลกอฮอล์
เป็นไงวะ
กลับกลับกลับ
เป็นไงวะ
ป้าเอาใส่ไว้สิ
บอกว่าทุกคนรู้ว่า
ได้ป่ะได้อยู่โอเค
หิวหรอ
ไม่ได้หิว
หิวหรือเปล่า
ไม่หิวครับ
โอเค
ที่ชาลีที่เราเคยอยู่ นี่ที่พักที่เราเคยอยู่ด้วย
บอกแล้วว่าเต็ม
เออเต็มใช่ไหม
หมาอยู่บนโต๊ะ ทำไม คนเยอะ ทำไมที่พักนี้คนเยอะจัง
ถึงแล้ว ถึงที่พักโดยสวัสดิภาพ ต่อไปก็จะเป็นตามมาม้า
ที่จะอาบน้ำ
ก็ยังลีลาอยู่